ครับสำหรับการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับผมได้ใช้ STEM Model ในการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่ง S ตัวที่1นะครับนั่นก็คือ Student Center เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่วน T ตัวที่2นะครับนั่นคือเทคโนโลยีมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ดูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับสำหรับ A ตัวที่3นะครับนั่นก็คือ Active Learning เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และลงมือปฏิบัติจริงนั่นเองนะครับส่วน M ตัวที่4นะครับนั่นก็คือ measurement เป็นการวัดและประเมินผลที่หลากหลายครับและให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผลในครั้งนี้ด้วยครับและตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ P perform นะครับให้ผู้เรียนนะครับนำความรู้และทักษะต่างๆ ที่ได้จากการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้สร้างเป็นชิ้นงานนั่นเองครับ และถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมการจัดการเรียนการสอนได้เลยครับ 如果你们有机会去旅游，你们想去哪玩呢？苏梅岛、芭提雅、美康恒春、清莱夜市、宋卡老城区，后面呢？普吉岛、白龙寺、白龙寺、
水上市场。
水上市场。好的，我想去的地方是这里。那你们知道吗？为什么老师想去这里玩？
为什么老师这个地方去呢？
因为大皇宫是泰国最有名的一个旅游景点。我到大皇宫之后，首先我买好门票，然后一起进去。大皇宫里面不仅很大，而且很漂亮。我们可以在这里一边拍照一边看风景。它跟我想象一样漂亮。这是曼谷必须参观的一个旅游景点。อ่ะโอเคเมื่อกี้老师介绍了大皇宫ฉะนั้นจากที่เรียนฟังไปเนี่ยนักเรียนได้ยินไวยากรณ์ตัวไหนบ้างที่เป็นไวยากรณ์จีน
一边一边。
一边คือ一边很好很棒老师介绍了都有这些语法，这些语法，好吧？那老师给你们解释一下อธิบายให้ฟังสักนิดนึงว่าไวยากรณ์แต่ละตัวเนี่ยมีความหมายยังไง การนำไปใช้ใช้ยังไงครับตัวแรกนั่นก็คือ首先然后นะครับความหมายของมันก็คือให้นักเรียนทำอะไรก่อน หลังจากนั้นทำอะไรเหมือนเมื่อกี้ผมอธิบายว่าเมื่อครูไปถึงวัดพระแก้วครูทำอะไรก่อน买好票ใช่ไหม买好门票ก็คือซื้อตั๋วให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไร一起进去แล้วค่อยเข้าไปด้วยกันนะครับพูดเป็นประโยคภาษาจีนว่า
首先，我们要买好门票，然后一起进去。
对的对的มาดูประโยคต่อไปคือประโยคนี้นะครับ一起读
首先，你们做好准备，然后去参加比赛。
对的เขาบอกว่าอะไรต้องเป็นไงก่อนประโยคนี้เตรียมพร้อมก่อนหลังจากนั้นก็ไปเข้าร่วมการแข่งขัน好的那你们看这两张图片，如果把首先จุด然后造句怎么造呢？你们想一想，想一下。第一张图片就是学中文，是吧？第二张你们猜一猜，写出来了吗？那你说。
首先学好中文，然后去中国当导游。
很棒的，首先学好中文，然后去中国当导游。很棒很棒。还有吗？其他人呢？其他学生还有吗？第二句有吗？那你说。
首先学会中文，然后去中国旅游。
很棒的，就是这个，不仅而且ไม่เพียงแต่อีกครั้งอย่าง刚才老师说大皇宫里面怎么样？不仅很大，而且
很漂亮。
บอกว่าวัดพระแก้วเนี่ยไม่เพียงแต่ใหญ่แต่เป็นไงอีกด้วย
สวย
สวยอีกด้วย你们看这个。
这里的东西不仅便宜，而且好用。
对的，这里的东西不仅便宜，而且好用的。是什么？这是什么？北京烤鸭。对的，北京烤鸭。你说一下，说一下，可以吗？不仅什么？不仅很好吃，而且很便宜，很棒的，跟จุดๆ不一样นะครับด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วคำ形容词ชนิดอื่นไม่สามารถวางได้เลย ยกเว้น形容词ที่บอกมาตราวัดอย่างเดียวจะวางไว้หลังจุดๆๆ不一样ได้ เช่นยกตัวอย่างนะครับให้มาดูนะครับอันนี้ก็บอกว่า这里的菜跟我想象的一样好吃好吃เป็น形容词ที่แปลว่าอร่อยนะครับนั้นอันนี้วาง形容词ได้แต่ถ้าเป็น不一样เนี่ยดูนะครับด้านหลังมีไหมครับ形容词没有ไม่มีเนาะบอกว่า纪念品的价格跟我想象的不一样ราคาของอะไร ของที่ระลึก跟我想象的不一样ไม่เหมือนกับที่ฉันคิดไว้ถูกต้องนะครับถูกต้อง看一下这是什么天气是吧很高就是越高越热，对的，越高越热的。那你说一下，北京的和洛坤府的用跟จุดๆ一样，一样吗？因为它都是40度，一样什么？一样什么？那北京说，北京跟洛坤府
一样
一样，一样热，对吗？因为它都是40度，40度，ล้วนแต่เป็น40องศาหมดเลยฉะนั้นก็บอก北京跟洛坤府的一样热。รูป我给你一张图片啊，这个活动是看图说话ก็คือดูรูปแล้วพูดหรือว่าเขียนบรรยายนะครับโดยที่ให้เอาไวยากรณ์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะครับมาเขียนแนะนำนักเรียนจำได้ไหมว่าตอนนี้แนะนำวัดพระแก้วใช่ไหมครับทีนี้นักเรียนลองเอาไวยากรณ์4ตัวที่เรียนไปเนี่ยมาเขียนแนะนำคีรีวงดูซิเราจะแนะนำออกมาในรูปแบบไหนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพอเขียนเสร็จนะครับครูจะให้นำเสนอหน้า นะครับ 不要。
我建议你首先坐三条车，然后去骑完去的时候打卡。你可以一边骑自行车一边拍照。你可以在这里拍照，一边咖啡一边瀑布。那个瀑布跟这里瀑布不一样漂亮。
สามารถพูดได้ว่าอะไรดีนะครับ一边咖啡อะไรกับมัน一边喝咖啡瀑布ล่ะ一边看瀑布ใช่ไหมครับ看瀑布ทำอะไร ดูน้ำตกดูน้ำตกไปพลางกินกาแฟไปพลางโอ้โหใช่ไหมครับ อีกคำหนึ่งโอเคขอบคุณมากครับอีกประโยคนึงประโยคสุดท้ายเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า那里的瀑布ใช่ไหม跟这里的瀑布不一样漂亮บอกว่าหลัง不一样ให้สามารถที่จะเติมอะไรได้ครับ形容词ใช่ไหมครับนอกจากเป็น形容词ที่เป็นมาตราวัดถึงจะเติมได้ฉะนั้นประโยคนี้ผิดให้ถูกต้องเราควรจะแก้เป็น这里的瀑布跟那里的不一样แค่นี้โอเคผมให้กับตรงนี้หน่อยครับ โอเคเรามาทดสอบกันดูว่าจากที่เราเรียนไปทั้งหมดนะครับในไวยากรณ์4ตัวนี้เนี่ยเรามีความรู้มากน้อยเพียงไรนะครับคำแรกนะครับ首先然后ความหมายว่าอย่างไร ทำอะไรก่อนแล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อใช่ไหมครับเช่นมีอยู่สองคำนี้จะพูดว่าอะไรบ้าง
首先做作业，然后去打篮球。
首先做作业หรือว่า首先做好作业做完作业然后去打篮球。好，第二个不仅จุดๆ而且หมายความว่าอะไร
每天
แสดงว่าคำที่จะมาใช้หลังสองคำนี้ต้องเป็นคำประมาณไหน ต้องไปในทิศทางเดียวกันถ้าเป็นเชิงบวกก็ต้องบวกทั้งคู่ถ้าเป็นเชิงลบก็ต้องเป็นเชิงลบถ้าไปหามุมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เช่นถ้าบอกว่ามีเพี้ยวเลี่ยงกับเพียนยิวจะพูดว่าอะไร
不仅漂亮，而且便宜。
不仅漂亮，而且便宜。你们看有一个作业，就是不用啊，就是把今天学过的语法来介绍一下你们想去的地方，最想去的地方เรามาเขียนแนะนำสถานที่ที่เราอยากไปมากที่สุดที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ได้นะครับโดยที่ทำออกมาเป็นโปสเตอร์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไปเที่ยว你们今天讲的内容有问题吗？有问题要问的吗？没有。那没有的话，下课。起立。
谢谢老师，老师再见。
再见。
การจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาจีนเพื่องานอาชีพ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผล เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะกระบวนการทางภาษาอย่างถูกต้อง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เกิดสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การจัดการเรียนรู้ของครูดีวิถีใหม่ จัดการเรียนรู้ตามแนวคิด สอนดี เห็นผล คนชื่นชม ขอบคุณครับ